สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานิตยาวันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับว่านดีของไทย ว่านงาช้างนั่นเองเป็นได้ทั้งสมุนไพรและไม้ประดับชื่ออื่นของว่านนี้นะคะก็คือว่านงู หอกสุรการหอกสุรการจะมีสีเขียวทั้งหมดหอกสุรโกเป็นว่านงาช้างลายนะคะลักษณะก็เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีสูง 50-70 เซนติเมตรมีลำต้นอยู่ใต้ดินแบบเง่าทรงกระบอกใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับใบรูปทรงกระบอกยาวปลายแหลมสีเขียวช่อดอกจะออกที่ซอกใบนะคะตัวนี้ดอกบานตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะกลีบดอกก็จะมีสีขาวมีกลิ่นหอมการปลูกชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดีแสงแดดตลอดวันถึงครึ่งวันได้นะคะการขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหน่อปักชำใบก็ได้นะคะตัวนี้ ความเชื่อนะคะคนโบราณมีความเชื่อเกี่ยวกับว่านชนิดนี้นะคะผู้ใดที่ปลูกว่านชนิดนี้เอาไว้ที่บ้านก็จะช่วยป้องกันภัยนะคะปกป้องภัยอันตรายทั้งหมดทั้งปวงนะคะไม่ให้เข้ามากล้ำกลายนะคะแม้จะมีภัยร้ายก็จะมีเหตุแจ้งเตือนให้ได้รู้นะคะตัวนี้คือความเชื่อของว่านชนิดนี้นะคะปกป้องคุ้มครองภัยให้คนในบ้านนะคะ หากใครที่มีร้านค้าขายนะคะก็จะช่วยให้ค้าขายร่ำรวยเงินทองเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายนะคะตัวนี้ว่านงาช้างนะคะในด้านสมุนไพรนะคะสรรพคุณก็มีกันหลายอย่างด้วยกันนะคะ สรรพคุณแรกนะคะนำใบมาตำโขลกหรือหั่นเป็นแว่นๆผสมกับเหล้านะคะแล้วดื่มแก้เลือดตีขึ้นโรคบาดทะยักปากมดลูกในเรือนไฟ อาการติดเชื้อที่ปากช่องคลอดและมีไข้หลังคลอดบุตรหรือนำมาดองเหล้าแล้วต้มกินก็ได้เลยนะคะอันนี้ สรรพคุณต่อมานะคะนำน้ำคั้นจากรากของต้นว่านงาช้าง เป็นยาเบื่อพยาธิรักษาโรคริดสีดวงทวารนะคะตัวนี้เยี่ยมเลยนะคะสรรพคุณต่อมาก็ ให้ตัดปลายใบ อังไฟนะคะแล้วบีบเอาแต่น้ำใช้หยอดหูแก้ปวดหู และน้ำคั้นจากรากของว่านงาช้างก็ยังช่วยเป็นยาบำรุงรากผมทำให้ผมดกดำเงางามอีกด้วยนะคะ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผมก็ช่วยได้นะคะ ผู้ที่หน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะเป็นจุดด่างดำก็ให้ใช้ ทุบนะคะ ทุบให้ละเอียดแล้วก็นำมาทาบริเวณที่เป็นฝ้า ตัวนี้ก็จะลดเม็ดสีของฝ้าลงนะคะ ฝ้าก็จะจางลง เอาละค่ะ ก็ได้รู้จักถึงประโยชน์ลักษณะสรรพคุณของว่านงาช้าง หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกษตรบ้านนานิตยาเพื่อเป็นกำลังใจด้วย ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ